สวัสดีค่ะ สาวยโส คนโก้ บ่มีหยังดอกค่ะ มื้อนี้อยากอัดคลิป เล่นนำซื่อๆ บ่มีหยังเฮ็ด ช่วงนี้สาวยโสบ่ได้ไปเฮ็ดงาน สาวยโสคนโก้ ไม่ใช่หญิงยโสนะคะ หาเรื่องมาเล่นนำมาเว้านำกับพี่น้องซื่อๆนี่ล่ะ กินเมี่ยงปลาค่ะ กินเมี่ยงปลาเด้อ มาเด้อมากินเมี่ยงปลา กินเมี่ยงปลานำสาวยโสเด้อค่ะ เด้อเมี่ยงปลา ผักก็บักหลายดอกค่ะกะละมังหนึ่งก็มีพู้นน่ะ เต็ม พู้นน่ะ สาวยโสกำลังเมี่ยงปลาแล้วก็อันเขาเอิ้นหยังฮึน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วตัด น้ำจิ้มถั่วตัดนะค่ะน้ำจิ้มถั่วตัด น้ำจิ้มถั่วตัดสูตรดั้งเดิมสูตรอัน อันปู่ย่าตายายบ้านเฮาน่ะเนาะ สูตรปู่ย่าตายายสูตรอันผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าพาเฮ็ดน่ะล่ะ อะอันขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ เพราะว่าสาวยโสอันอัน ล้างมือเรียบร้อยแล้วเด้อ ล้างมือสะอาดคัก ล้างมือสะอาดคักสะอาดแน่ก็ยังว่าเออจะแม่น มื้อหนึ่ง ล้างมือเป็นสิบรอบพู้นเดะ เพราะว่าอยู่ฮ่องกงเนาะมันโรคระบาดมันหลายน่ะนะค่ะ โรคระบาดมันหนักช่วงนี้สาวยโสบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยอั่นมาอัดคลิปอั่น เล่นกับพี่น้องน่ะนะ อันอันรัฐบาลเขาเจ้าอั่น เขาเจ้าสั่งปิดเขาเจ้าบ่ให้เปิด เพราะว่า เพราะว่ามันอั่น โรคโควิดมันระบาดหลาย สาวยโสก็บ่ได้บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยว่างงานก็เลยมาอัดคลิป เล่นซื่อๆนี่ล่ะ มาเด้อ มากินเมี่ยง เพี้ยเห็นบ่ อยู่บ้านก็เลยเฮ็ดอั่นเมี่ยงกิน อยากกินน่ะนะ พู้นน่ะแซ่บแซ่บเด้อ พากันกินน้องว่าแซ่บ อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลีแหม สาวยโสมักกินผัก ผักก็หลายอยู่แต่ว่าพุ่นน่ะเต็มกะละมังอยู่เด้อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยผัก หลายอยู่เด้อ มื้อนี้ เป็นคลิปแรกของสาวยโส สาวยโสก็บ่เคยเล่นกับเขาดอกละวะแต่เห็นเขาเจ้าเล่นกันเลยอยากเล่นนำเขาเจ้าซื่อๆละวะ ก็ลองเฮ็ดเล่นเบิ่งบ่มีหยังเฮ็ดน่ะนะอยู่บ้านซื่อๆอันบ่ได้เฮ็ดงานเนาะจักสิไปเฮ็ดหยัง ไปไสก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ อยู่ตั้งแต่บ้าน ลงไปข้างนอกก็ต้องใส่หน้ากากปิดปาก อันล้างมือดู๋ๆเอ้ยแล้วก็เฮาไปเนาะข้างนอกเนาะอัน ก็รู้อยู่ตั่ว ประเทศ อันฮ่องกงนั่นคนฮ่องกงเขาเจ้าก็สะอาดอยู่เดะแต่ว่ามันหั้นมีคนประเทศจีนเข้ามาอยู่นำนั่นนะ แล้วคนประเทศจีนเขาเจ้าเดะ อัน บางคนบางคนเด้อเว้าถึงบางคน บางคนเขาเจ้าก็สะอาดอยู่แต่บางคนเขาเจ้าก็บ่ค่อยสะอาดแต่ว่าส่วนมากก็สิผู้เฒ่าน่ะหลาย สุอันผู้เฒ่าผู้เฒ่านะเขาเจ้าสิบ่ค่อยอั่น บ่ค่อยล้างมือนะ อืม แซ่บคัก เหี่ยเบิดล่ะ แซ่บ เป็นจั่งใดอากาศบ้านเรา ทั้ง สาวยโสอยู่ลืมเว้าไปสาวยโสอยู่ฮ่องกง บ่ได้อยู่เมืองไทยเด้อ อยู่ฮ่องกง สาวยโสพลัดถิ่นโอ้ยคือมือใหญ่แท้บัดนี้ สาวยโสพลัดถิ่น มาอยู่ประเทศฮ่องกงมาได้ผัวฮ่องกงเด้อค่ะเด้อ อัน เฮ็ดงานอยู่ร้านสปา สปาของฮ่องกง อัน ช่วงนี้รัฐบาลว่าบ่ให้โว้ยเราสิเว้าอยู่แต่คำเก่าแหม เว้าบ่เป็น บ่เคย <laughs> บ่เคยเล่นบ่เคยเฮ็ด โอ้ยอย่าสิรำคาญเด้อเบิ่งกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบักคำใหญ่ๆนี่ล่ะ โอ้ยสาวยโสลืมเอาบักพริกมากินแหมมีบักพริกอยู่เดะ อืม เดี๋ยวไปบักพริกก่อนบักพริกในตู้เย็น น้องสาว ไปเมืองไทยกลับมา เพิ่นก็กักตัวอยู่สิบสี่มื้อแล้วล่ะ เพิ่นเลยออกมา เอาบักพริกมาให้ บักพริกอิหยังบุนี่ เพิ่นว่าบ่ลองกินเบิ่งเด้อว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า บักพริก บักพริก เนาะมันแซ่บอยู่เดะล่ะ อืมแซ่บอยู่ อืม บักพริก บักพริกแห้ง บักพริกแห้งทอด บักพริกแห้งทอดแหมแซ่บอยู่เดะแหมโอ้แซ่บแหมโอ้แซ่บคือเจ้าอยู่เดะล่ะเนาะ จักสิคุยหยัง อั่นคุยบ่เป็น บ่แม่นคุยบ่เป็นดอก อั่นจักสิเว้าจั่งใดล่ะเนาะ อั่น เราเพิ่งหัดเล่นใหม่ หัดเล่นใหม่น่ะนะก็บ่เคย อั่นบ่เคยเล่นบ่เห็นเขาเจ้าเล่นน่ะนะ แล้วก็เลยอยากลองเล่นเบิ่งซื่อซื่อ เดี๋ยวมื้อนางมื้อมื้อหลัง พู้นน่ะใส่บักพริก ใส่เทมันลงไปโลดพู้นน่ะเทมันลงไปเลย พริก โอ้ยพู้นน่ะอย่าจือ อืม แซ่บอยู่เดะ บักพริกแหมบักพริกบักพริกบักพริก อืม แซ่บ ภาษาฮ่องกงเขาเรียกไงลาดจิ้ว ลาดจิ้วก่อนบ่บ่เขาเอิ้นจั่งซี้บ่ฮึบอกบ่เป็น เขาเอิ้นหยังบุนี่ โอ้ยคำใหญ่คัก อืม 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 แซ่บแท้วะ อืม ใส่บักพริกเข้าไปนำ บักพริกแห้ง บักพริกอบแห้งบ่เขาเอิ้น อืม อืม แแซ่บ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  แซ่บคัก แซ่บอีหลีแซ่บอีหลอ เดี๋ยวมื้อหลัง มื้อหน้าดีกว่าเว้ามื้อหน้าเนาะว่ามันมื้อหลังบ่ให้เขาเอิ้น อันสาวยโสอยู่อันฮ่องกงนั่น ก็บ่ได้มีหมู่คนไทยหลายดอกค่ะเด้อ อยู่เจ้าของผู้เดียว ก็น้องสาวน้องสาวอันน้องฮัก คนร้อยเอ็ด ถ้าเพิ่นหันไปย้ายอยู่กรุงเทพดอกค่ะ ก็เป็นน้องฮักนั่นแหละสมัยตั้งแต่โดนตั้งแต่หูจักกันตั้งแต่อยู่เมืองไทยพุ่นเด้อค่ะเด้อ แล้วมื้อหลังมื้อหน้าสิเอา พามาเล่นนำ น้องสาวล่ะนี่ล่ะอยู่กันสองคนนี่ล่ะพี่น้องอ้อมๆแอมๆอยู่จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้า อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ ข้อยอะ เว้าบ่บ่ค่อยเป็นปานใดเพราะว่าข้อยเพิ่งสิหัดเล่น เพิ่งสิอันนี้เนาะ อันมื้อหน้าสิไปอันอัด สิไปถ่ายอันฮ่องกงให้เบิ่ง ใส่จอเสาล่ะ ใส่หูก่อนจ้ะ เดี๋ยวเว้าบ่ทันได้เบิดเว้าทันได้แล้ว เดี๋ยวมื้อหน้า สาวยโสสิไปเลาะฮ่องกง แล้วก็สิอั่นผู้ใดอั่นโรคโควิดมันเบิดเนาะเว้าเรื่องว่าอัน อันโรคโควิดมันเบิดนั่น ผู้ใดอยากมาเที่ยวฮ่องกงสาวยโสสิไปแนะนำโรงแรมถูกๆให้ โรงแรมที่พักถูกๆแล้วก็สะอาด แล้วก็ปลอดภัย อยู่ย่านการอยู่อยู่ย่านอันเขาเอิ้นหยังฮึย่านใจกลางใจกลางเมือง อยู่แถวฮ่องกงอยู่แถวอันหม่องเกาะ เขาเอิ้นหม่องเกาะ หม่องเกาะนี่มันสิเป็นสถานอัน มันสิเป็นอันย่านใจกลางเมือง อันสถานที่อันเขาสิมีของขายหลายน่ะเนาะ แล้วก็ของขายก็หลายแล้วก็อั่นคนก็หลายพร้อมแล้วว่า นั่นแหละ เดี๋ยวสิไปอั่นเลาะพาเบิ่งว่าหม้องใดมันถูกน่ะนะโรงแรม แล้วก็หม้องใดของมันถูกจั่งซี้นะ อันบ่ถ้าเบิดโควิดนั่นน่ะผู้ใดอยากมาเที่ยวฮ่องกงนั่นน่ะสิได้อั่น อัน search หาง่ายๆน่ะนะ เดี๋ยวสาวยโสไปแนะนำสิพาไปเบิ่งพาไปเลาะอืมแซ่บคักแซ่บแซ่บอืมอืมบักพริกนี่แซ่บคักอยู่ฮ่องกงเจ้ามีขายบ่น้อฮึพริกกำแพงอืมมันแซ่บอีหลีเลยอืมมันแซ่บคักบักพริกอืมเหี้ยทำหามึงนะบักพริกทอดกรอบเห็นบ่บักพริกอืมแซ่บแซ่บมักอยู่มันกรอบมันกรอบนะแซ่บหากมันเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันเขาเอิ้นอิหยังวะว่าแต่เฮ็ดน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวมื้อใหม่สิเฮ็ดน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวสาวยโสเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บเด้อสิบอกให้แล้วก็เฮ็ดอันข้าวต้มญวนข้าวอันแม่นๆอันข้าวปุ้นข้าวอันอันขนมจีนญวนน่ะนะบ่แม่นบ่แม่นขนมจีนญวนโอ๊ยเว้าผิดเว้าไปทั่วทีปประเดียนหลายขจับญวนก๋วยจับญวนก๋วยจับญวน อันซื้อเส้นอันสดมา อยู่ฮ่องกงเขาเจ้าก็มีอยู่ได้ล่ะเส้นสดมัน อยู่อันตรงไปอัน ฟังอัน ตรงไปฟันอัน ทั้งตลาดไทยน่ะนะพุ่นน่ะบักพริก บักพริกกรอบ แซ่บ แซ่บคัก มาเด้อพี่น้อง เห็นบ่เห็นน้ำข่อยบ่ กินบ่มาเด้อ กินยำได้ก็แซ่บ กะละมัง กะละมังผักข่อย <laughs> กะละมังผักข่อย <laughs> โอ้แซ่บคักเด้อ เบิดละสิเอามาใส่ดอกสั่งมาจังได ทันเบิดนี่ ทันเบิดนี่บักพริกนี่สิไปสั่งใส่ฮึ ผู้ใดหูเนี่ยฮึ บอกข่อยเนี่ย ข่อยอยากได้นี่ แซ่บเว้ย เดี๋ยวมื้อหลังอีหลี แต่ว่ามื้ออื่นนั่นสิไปอันร้านไทยอยู่ นัดกับน้องสาวไว้ สิไปร้านไทย อันสิไปซื้อของ อันร้านไทยอัน ฝั่งทางไทยพุ่นล่ะเขาเอิ้นเกาหลงเซ็ง ภาษาจีนน่ะเขาเอิ้นเกาหลงเซ็ง มันสิเป็นย่านคนไทยขายของไทยเต็มไปเบิดเลย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ย สาวยโสไปล้างมือ ล้าง สะอาดครับ ใช่ไหมแซ่บ แซ่บอีหลี อืม บ่แม่นผักเหลือซ้ำนี่เด้อผักหลายอยู่ แต่ว่า ใส่จานบ่พอนะก็เลยกะละมังตั้งไว้ข้างๆนี่ล่ะ ประเทศฮ่องกงนั่นบ่ มันเป็นอั่นเมืองน้อยๆ มันบ่ใหญ่ เมืองมันน้อยคัก แล้วอากาศก็ชื้น อากาศนี่ชื้นคัก สาวยโสบ่มัก เพราะสาวยโสเป็นโรคหอบหืดน่ะนะ เป็นโรคหอบหืด บัดที่นี่พอมันชื้นหลายน่ะนะหายใจบ่ออก ก็สิไอแหน่ ก็สิไอแหน่ก็สิอั่น เขาเอิ้นหยังฮึ สิไอน่ะนะ เพราะว่าอั่น มันชื้นหลายมันเฮ็ดให้เราอั่นหายใจบ่ออก แต่หมอก็เว้าอยู่เดะว่าลดความอ้วนแหน่เด้อ เจ้านั่นต้องลดความอ้วนว่าซั้น อั่น จักจั่งเฮ็ดจั่งใดเนาะสูกูก็ลดอยู่ มันก็ลดยากคักเว้ย บ่แม่นลดง่ายง่ายเดะลดความอ้วนนี่ หมอนี่ก็เว้าได้อยู่แหล้ว ลดโพดแล้วคุณหมอก็เลยว่าจั่งซี้เดะ ลดจั่งใดเจ้ามายามใดข้อยเห็นเจ้าขึ้นอยู่คือเก่าว่าซั้น เว้ยว่าซั้นข้อยก็ลดอยู่เดะล่ะแต่ว่าข้อยอั่น ข้อยก็ว่าข้อยจ่อยอยู่เดะล่ะว่าซั้นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ หมอว่าว่าจ่อยจั่งใดเจ้าจ่อยทีละขีดสองขีดจั่งซี้เขาบ่เอิ้นจ่อยเดะว่าซั้นหมอว่า เจ้าต้องให้มันได้หกสิบห้ากิโลว่าซั้น เว้าแล้วก็เด้อสะก่อนนี่สาวยโสจ่อยคักเดะ แต่มาอยู่ยโสนี่ล่ะสาวยโสอ้วนขึ้นหลายคักแม่เจ็ดสิบกิโลแต่ก่อนนี่เด้อสาวยโสอยู่เมืองไทยเด้ออยู่ น้ำหนักสี่สิบ สี่สิบสามสี่สิบสี่ตอนนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้ามันก็อ้วนอีหลีแล้ววะ แต่ว่ามันก็ลดยากเนาะสูมันบ่ได้ลดง่ายๆเด้อลดความอ้วนแต่ก็พยายามอยู่ พยายามลดอยู่ มันก็อ้วนทีละขีดมันก็มันมันก็จ่อยทีละขีดสองขีดคือจั่งหมอว่านั่นล่ะ แต่สาวโสบ่ค่อยได้กินหยังหลายดอก เวลาไปเฮ็ดงาน ลูกค้ามันหลาย สาวยโสเฮ็ดงานอยู่อั่น สปาของฮ่องกง เดี๋ยวอั่นมันเปิดก่อนสาวยโสสิพาไปเลาะสิพาไปถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าอั่น ที่แน่ๆนั่น นี่ล่ะ มื้อใดว่างๆนี่ สิไปอั่นย่าง พาสำรวจ ฮ่องกง ว่าหม้องใดมันมีอั่นโรงแรมถูกถูก มีหม้องซื้อของถูกถูก อุ้ย หลายคักเด้อ หลายอีหลีของถูกนี่หลายคักฮ่องกงนี่ แล้วก็บ่อันอันอัน พวกกระเป๋าเสื้อผ้านี่เว้ย หลายคัก ถ้ามันเปิดแดนได้ก็ดีเด้เนาะ เดี๋ยวสาวยโสสิพาไปอั่น สิพาไปเมืองจีน สิพาไปเบิ่งกระเป๋ากอบเกรด เอ เกรด เอ คือของแท้คักของแท้นอนนี่ล่ะแต่มันแต่มัน ให้ก็ของแท้คักๆนี่แหละโว้ยของ เอ อันไม่เขาเอิ้นแบรนด์เนมอันแบบเกรด เอ เกรด เอ เลยเด้อสิบอกให้เด้อ โอ้ยให้ก็ของแท้หมดแล้ว ให้มันเปิดผมให้มันเปิดแดนก่อนโอ้ยบ่แม่นมันมันก็เปิดอยู่แหละวะแต่ว่า อันสาวยโสบ่กล้าไป เพราะว่าไปแล้วมันต้องให้กักโตมันต้องให้เฮากักโตสิบสี่มื้อ บ่ไปแล้วเนาะ ขนาดเมืองไทยยังบ่เมื่ออยู่สิไปเฮ็ดหยังเมืองจีน เบ้ย อยากกลับอยู่แล้วอยากไปอยู่แล้วเมืองไทย แต่ว่า มันกักตัวสิบสี่มื้อเนาะ มันกักโดนโพดสิบสี่มื้อ แต่ว่าก็คือว่าล่ะเขาเฮ็ดตามมาตรฐาน เขาเฮ็ดตามมาตรฐานอัน เขาก็ต้องระวังคือว่าล่ะเนาะ แม่นอยู่ มันต้องระวัง เบ้ยสิเบิดแล้วเด้บัดนี้ คือแซ่บแท้ เฮ็ดหน่อยโพดเนาะ หุงเสร็จหลายๆ แต่ก็ก็เฮ็ดพออิ่มนั่นล่ะค่ะ แต่มันก็แซ่บคัก นึกว่าบ่ได้กินโดนว่ะ คำแบบใหญ่ๆคำใหญ่ๆพุ่นมาเด้อคำใหญ่ๆคำใหญ่ครับ อืม อืม กินผู้เดียว เฮียลงมาก็สร้างมันเถอะ อย่าว่ากันเด้อ ประเทศฮ่องกงให้เจ้าวิวงามสวยด้วย ภูเขาเจ้างาม มันเป็นเกาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปย่างเขา ไปเบิ่งดอกไม้ใบใบใบไม้เปลี่ยนสี อืมบักพริกอันนี้แซ่บคัก เบิดแล้วเห็นไงดอกบัดนี้ มันแซ่บอีหลีเด้บักพริกแหมเบิ่งแล้วให้เบิ่งแล้วให้เบิ่งอีกอยู่ สิยอมกินดอก ย้านมันเบิด มันมีกระปุกเดียวนะ น้องมันเอามาให้กระปุกเดียว เจ้าก็อิ่มมาได้ละบัดนี้ โอเค มื้อนี้ก็ส่ำนี้เด้อเพราะว่าประเดิม คลิปแรก <laughs> มื้ออื่นเบิ่งก่อนเด้อว่าสาวยโสสิอั่น สิอั่นถ่ายคลิปอั่นไปอั่น ตลาดไทฮ่องกงให้เบิ่งบ่ ว่าอั่น อั่น สิมีคนอั่น เขาเอิ้นหยังฮึเว้าภาษา ลืมดอกแล้วเว้าเว้ามั่วไปเบิดแล้วบัดนี้โอ๊ย โอเคมื้ออื่น สาวยโสสิไปอั่น ตลาดไท ในฮ่องกง ของขายหลายโพด หลายร้าน โอเค มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อมื้ออื่นเด้อ อย่ารำคาญกันเด้อเพราะว่า ข่อยเพิ่งสิเล่น <laughs> มื้อแรก เว้าก็บ่ถูกดอกล่ะว่าเว้าผิดๆถูกๆ ก็สิค่อยปรับปรุงไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็สาวยโสคนโก้เมืองยโส สาวยโสคนโก้ ตะบ่ยิงยโสขอลาไปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ